กูขอไป stream ก่อน
มันไม่โอนให้กู1,000เลย
มันจะโดดลงไปไหมเนาะ
มันฉลาดจะตาย
เลยตังมึงโดนมาดิกูเปิด stream แล้วเนี่ย ไอ้ตังโดนมาดิ095ไอ้087 802 548อยากรู้มันจะขึ้นจอปะ ลองดู095ไอ้087 802 548 087 802
อยากรู้มันจะ
มันจะขึ้นจอปะ ลองดู095ไอ้087 802 548ไอ้ 087 802 มันจะขึ้นจอปะ
ตัง อยากรู้มันจะ
ลองดู
อะไร
095ไอ้0 8 802 548ไอ้ตัง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เข้ามามีคนดูเลยฮะ
08อะไร
087 802 548โดนมาดิ
พูดดีช้าๆเออ
087 802
802
5458
5458เออไตรรัตน์นี่ไง
ใครจะโอนแล้วมันจะต้องเอา เลขบัญชีขึ้นให้เขาเลข
เพื่อขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่โดนเนี่ย บาทหนึ่งขึ้นจอ
เกิดปรับไปแล้ว
ขึ้นมา
ถ้ามันไม่ขึ้นก็ยังไม่ได้ setting ไง ดูดิ
รอดูสิ
มันไม่ขึ้นเหรอ มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะ ต้องไป setting ก่อนนะดิ stream setting
เอาหนาวหนาวไม่หนาวที่แม่ใส่เสื้อหนาวแล้วแล้วกูเนี่ย โอ้ สรุปคือไม่เปิดแอร์นะจ๊ะ
Test stream อ๋อ มันไม่ขึ้นวะเฮ้ย อ้าวกูรู้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ฮะ
ว่ารู้อยู่ทำไมมันไม่ขึ้น
ทำไม
ไอสัตว์กูยังไม่ได้ใส่โปสเตอร์เลย
เออ
อู้เล่นด้วยนะครับหนุกดีอะไรกันครับเนี่ย ว่านี่ไง
นี่คือระบบทดสอบโดเนทเท่านั้น
มันมีขึ้นด้วยเหรอ
มี มันขึ้นยัง
อันนี้มันเป็นของอะไรไม่รู้แต่ข้าจะใส่รูปภาพ
นี่คือระบบทดสอบโดเนทเท่านั้น
มันช้าเนาะเฮีย ทำไมมันไม่ขึ้นจอครับเนี่ย
ไม่มีกลัวทยมดูเลย เสียดายกลัวทยม สนุกดีนะแบงค์นะ search ใน
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วอีกแล้ว
คุยอะไรกันครับเนี่ย
ดูเลย
แล้วเข้าไป search ใน Google เนี่ยแบงค์ตอนนั้นกันอยู่
ไอดี อุ้ย โฮโล GTA โฮโล
นอนนี้มีจริงไหมแม่คิดว่ามีจริงในโลกนี้ไหม
มีหรอก
มี โลกทั้งใบใบเนี้ยยังมีเอเลี่ยนเลย แล้วสิ่งจากนอกโลกไม่มีเหรอ
มี
มี
ก็อาจจะมีแหละแต่มันก็ไม่ได้ โอ้ยตังมึงอย่าเยอะเลยอย่าร้อน
เพอเจอร์ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยิบผิดเปล่าเองอ่ะ
ไอ้ตังเองเข้าไป search ใน Google ในสาธารณะ กลัวเธอโยมอ่ะ
อ่า เฮ้ยเองอ่ะไปนอนนี่ดิ
ขอไอพีแชร์
นอนตรงนู้น
ไม่หนูจะนอน
แชร์ไปขอไอพี
ขอหมอนไปเถอะครับหมอน
ขอไอพีจัดไปขอไอพี
เดี๋ยวมันก็อยู่หมอนอยู่ห้องหลังไม่ใช่หรอเอาไปอ่ะ
เออหมอนหนูอยู่
มึงนอนตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้ยังไม่ได้นอนน้องมันดูหนังอยู่ มันก็มองไม่เห็นนะมึงตัวใหญ่อ่ะ
เฮ้ยไอ้ตัง เดี๋ยวกูให้มึงโดนมาใหม่นะ แล้วมึงก็พิมพ์อะไรมาด้วย ขั้นต่ำ1 บาทยืนยัน
โอ้เฮียเร่งความเย็นออก
ไม่เคยดูอ่ะ
เลย มันไปเดินตัดไอ้นั่นออกไงเดินเตะตัดสายออกเร่งความเย็นลดความเย็นออก
มันต้องลงทะเบียนด้วยดิไอ้ตัง
<laughs> เดี๋ยวรู้เลย
เปิดอยู่นี่
ไอ้ต้าได้เลยไอ้คนซ้ายไอ้ต้าไอ้คนขวาไอ้ต้าได้เลยคนซ้ายไอ้บ๊อบฟู ไม่มาแล้วมั้ง ลืมเลย
ฮาร์ดเวอร์เหรอ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เปิดรูปภาพเพิ่มรูปภาพดิ รูปภาพ เปิดหา ขอปิดไว้ก่อนเด้อ
น้ำไอ้นี่นี่หว่าน้ำอะไรวะ
ดอน25 25 26 22
นี่ไง บีเองนอนตรงนี้ดิฮะ หมอนมาอยู่ไหนแม่ให้มันนอนตรงนั้นเลยเอาหมอนมาให้หน่อยแม่
เอา
นอนตรงนี้นอนตรงนี้
เอาหมอนไหนอะ เอา
บีนอนตรงนี้ บี มานอนตรงนี้แล้วมานอนที่ตัวเองเลยมาจะได้หลับแล้วจะได้เข้าที่เลยหลับไม่อยากหลับเลย
เอานอนลงมานอนเอาหมอนข้างก็ได้ หมอนเล็กๆไปไหนอะ วันนี้ลงมา ปิดไฟเลยแบงค์ปิดประตูห้องลง แบงค์ปิดประตูห้องปิดไฟ นอนดูหนัง ให้พี่ตัง search ดูบอลอยู่
โอ้ยโยมอ่ะ
ไม่รู้มีดูได้ป่ะ Google อ่ะ เนี่ยนอน
ดูหน่อยได้ไหมสนุกดีอ่ะ
<laughs> อะไร
ดูหน่อย
เออวีแป๊บนึงดูนี่ให้จบก่อน
กันครับ
ยังเดี๋ยวก่อน แบงค์ปิดไฟเลยลูก
ก็ตี
แบงค์
เออ
แป้งตายแน่นอนที่วันหยิบมา
หนาวเอาผ้าห่มแม่มาดิลูก ยาบ้า
อะไรนะ
ยาบ้า
ใช่เหรอ เออ แม่รู้ได้ไงอะ
รู้ ไอ้นี่ก็ใส่ผสมยาบ้าเข้าไปใน
สมเลยนะซาลาเปา ตาย บ้าเลย
ข้ามกว่าเดิมอีก
มันบ้าเลย
เอาผ้าห่มให้แม่หนาว
เขาดีใจอะไรกันขนาดนั้นวะแบงค์ นะเขาดีใจอะไรขนาดนั้น
เอาปิดไฟเดี๋ยวแม่สั่งอะไรไม่มีใครทำเลยปิดไฟเร็วแป๊บเดียวลูกปิดไฟ
นั่งค่าลาดผ่านตรงไหนวะ
ปิดประตูห้องด้วย จบ ลูกกูทำเองเออ
ดีแล้ว
มันนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่ง นี่เปิดไฟหน้าห้องนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟหน้าห้องนี่เฮ้ย
ไปนอนห้อง ไม่ใช่คนละไฟป่ะอ๋อ เอาผ้าห่มไหมแม่หน่อยนะ
เอายัง แต่ตัว ไม่แบ่งสิ
โหยต้องดูวะ
แม่
ไอ้ตังมึงลองดูมาใหม่ดิ
แล้วก็ปิดแล้ว
อ่ะกูโอนไปแล้วไอ้ตัง
อ่ามันช้ำต้องเอามา
มึงโอนมาดิ
ดูอะไรอีกอะ
กูให้ไปแล้วดูมาดิ
ไอ้นี่ นี่มาแล้วหลายรอบ
เอากูแล้วทำไมมันไม่ขึ้นจอ อย่าเพิ่งโดนมาให้กูนะ รอ15 วิ
เราไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนนี่จบกัน
เดี๋ยวมึงค่อยโดนมาเดี๋ยวกูบอก
ใครใช้เมาส์วะ
เอาเมาส์ออกไปเลย
เออ ไม่ดึงเมาส์ออกแม่งเลยปล้นกลับบ้านยากด้วย ปล้นเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะจะเขามาปล้นเปล่า
ว่าจะแจ้งตำรวจแม่แหละ
โอ้โห ความรู้สูง
ความรู้ดีลูกกูเก่งมาก
เฮ้ยมึงแจ้งตำรวจใช่ไหม แจ้งอะไรรู้ไหมมึงแจ้งอะไรรู้ไหมมึงแจ้งตาตาไปเลย นี่ เอาเปล่า มึงโดนกระเทิบมาวันนั้นอ่ะมึงทำอะไรไว้ แล้วมึงไม่คิดหรอว่าตาเขามอง น่าจะรู้หรอกเด็กแค่เนี้ยนะ
แหมตังมึงก็พูดปัญญาอ่อน
เนี่ยเดี๋ยวดูแลโตไป
เอาเปลี่ยนข้อ Google เลย
ยังขอดูก่อนแป๊บเดียว ขอดูฉันก่อน
ไอ้ตังมึงโดนมาดิ ตังโดมา ตังน้อยร้อยลีลาโดมาสิ ตังน้อยร้อยลีลาโดมาเร็ว ไอ้ตังโดนเนี่ยไปดิ แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้อะ ไอ้ตังโดนเนี่ยไปดิแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้
เอามาติดตั้งไว้กี่บาท อ่ะโอนเลยนะ โอนเลยนะโอนละ รอดูอ่ะกูเขียนไปด้วย
ว่า
ไม่รู้
โดเนทมันจะผ่านแล้วเปล่า
โยนผ้าห่มมาให้หน่อยจ้ะ
ทำไมไม่ขึ้นจอวะ แต่ว่ากูไม่ได้เปิด
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นวะ อ้าว ไม่หลุดอะไร
เข้าปากไปแล้ว
ดูไอ้ตังเดี๋ยวกูวาร์ปไปแก๊งมึงให้ดู
แดกข้าวพี่ด้วย
0กับ24เนี่ยแก๊งมึงไอ้ตังใช่ปะ ใช่แก๊งมึงปะวะ
เออ
ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยแก๊งเนี้ยกากจะตายจะใช่แก๊งมึงได้ไง ลองดูเผื่อมันไม่ใช่อ๋อแก๊งเหี้ยอะไรอะ
แก๊งนี้ไม่มีรั้วนี่
มีรั้ว
ไม่รั้วเปิดปิดอ่ะ ไหนวิ่งไปดูดิเป็นไง วิ่งไปดูดิเป็นไง
ก็นี่ไง
ไหนเปิดยังไง
กูก็ไม่รู้เปิดไง ไม่รู้ว่ะ
วิ่งไปใกล้ๆดิวิ่งไปชนรั้ว
อันนี้คืออะไรพี่ตัง มันให้ยืนรหัสอะไร
ฮะ
อันนี้มันให้ยืนอะไรวะ
พี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยทำต้องถามคนเป็นอ่ะ